มีการใช้เทคนิคที่เรียกว่าชักเคอิค่ะ สามารถจัดเป็นห้องพักผ่อนส่วนตัว อันนี้ลักษณะคล้ายๆกับ theater นะคะ ยังมีโถงกลางตรงนี้อีก คุณดูสิ ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit และโครงการแอริแจ้งวัฒนะ 14 วิภาวดีค่ะ วันนี้พามาดูบ้านเดี่ยวระดับ Luxury เลยทีเดียวแหละ ซึ่งต้องบอกว่าอยู่ทำเลที่ดีมากด้วยใจกลางย่านแจ้งวัฒนะจริงๆ ซึ่งแจ้งวัฒนะเนี่ยหลายๆท่านก็คงทราบดีว่ามันเป็น The New District อีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งหลายแหล่เนี่ยเพียบพร้อมมากๆ แต่ว่าเรื่องทำเลเอาไว้ก่อน ดูแบบบ้านก่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้ มาดูบ้านที่สวยมากเลยนะ มีความเป็น modern ที่เน้นความเรียบง่าย แต่ว่าเรื่องของการตกแต่ง facade ด้านหน้าเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่หรูหราสวยงามด้วย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ ๆ เรื่องของการใช้สีที่ดูสบายตา รวมถึง facade ด้านหน้ามี texture ที่ ให้ความรู้สึกว่ามีมิติมากยิ่งขึ้น ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้ก็ได้ feeling ได้บรรยากาศของความเป็นบ้านญี่ปุ่นอยู่เหมือนกัน แล้วก็ด้านในมีการใช้เทคนิคที่เรียกว่าชักเคอิค่ะ การหยิบยืมวิวทิวทัศน์มาใช้ประโยชน์ โอ้โห เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วจะได้เห็นกัน อ่ะ เราดูด้านนอกกันก่อน หลังนี้นะคะ ชื่อว่า iCraft ค่ะ ที่ดินเนี่ยจะเริ่มต้นประมาณ 60 ตารางวานะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยในบ้านเนี่ยกว้างเลยทีเดียวแหละ 240 ตารางเมตรค่ะ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ มีห้องพักกับห้องน้ำแม่บ้านแยกต่างหากนะ แล้วก็พื้นที่โรงรถ จอดได้ 2 คันค่ะ โอ้โห สวยเห็นไหม ดูดีมากๆเลยอ่ะ บริเวณโรงรถก็จะมีในส่วนของห้องเก็บของเตรียมไว้ให้นะคะ เนี่ย ตรงนี้เลยสวยๆ งามๆ แป๊บ เปิดได้ เก็บของจริงๆ ด้านนี้ก็เปิดได้ เห็นไหมคะ ห้องเก็บของ ประตูเข้าจากโรงรถนะคะสำหรับเข้าบ้านอีกด้านหนึ่ง แต่ว่าทางเข้าหลักอยู่ทางนี้ โอ้ยโออามากเนี่ยเห็นไหมเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเปิดได้2ด้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอ้ว้าวว้าวว้าว โออากว้างขวางแล้วก็ดูดีค่ะ นี่คือพื้นที่ภายในบ้านแบบ iCraft ค่ะ ซึ่งจะบอกว่ามันโปร่งมาก ผนังบ้านเนี่ยมีส่วนประกอบของหน้าต่างไซส์ใหญ่พิเศษอยู่รอบเลย เพราะฉะนั้นแสงธรรมชาติเข้ามาจากได้ทุกทิศทางเลยทีเดียวแหละ รวมถึงถ้าเปิดประตูหน้าต่างนะคะ มันก็จะได้การระบายของลม การระบายอากาศภายในบ้านที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย รวมกับ ความสูงฝ้าเพดานค่ะ อันนี้ประมาณ 2.7 เมตรนะ แล้วก็ในส่วนของบ้านมาตรฐานเนี่ยก็ต้องชี้แจงนิดนึงว่าฝ้าเพดานแล้วก็ผนังเนี่ยจะเป็นฉาบเรียบทาสีขาวนะคะ ส่วนพื้นเขาจะให้เป็นแกรนิโต้ 60 คูณ 60 ไฟติดตั้งไฟดาวไลท์ให้ทั้งหลัง อ่ะ ทีนี้มาดู layout กันดีกว่า 240 ตารางเมตรสำหรับชั้นล่าง ถ้าดูด้วยสายตาเนี่ยก็จะเห็นว่าแบ่งออกเป็น 3 โซน คือซ้ายตรงกลางแล้วก็ฝั่งขวา โดยในโซนกลางเนี่ยก็คือพื้นที่ common area ค่ะ คุณดู กว้างมากๆ โซนหน้าบ้านเนี่ย ก็คือพื้นที่ living แล้วก็ใช้รับรองแขกไปในตัว คุณดูสิ เป็น common area จริงๆ คุณพ่อคุณแม่นั่งอ่านหนังสือดูทีวีอยู่ลูกๆ เล่นอยู่ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ด้านใน space ที่ว่างที่เหลือเฟือสบายๆ ถัดมา เป็นโต๊ะอาหาร 6 ที่นั่งค่ะ เนี่ยเห็นไหม วางได้สบายเลย แล้วก็ยังสามารถทำเป็น island หรือว่าเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็ได้ พื้นที่เหลือเฟือค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้พื้นที่กว้างมาก แล้วก็นี่คือไฮไลท์ค่ะ อย่างที่เกริ่นเมื่อสักครู่ชักเคอิก็คือการหยิบยืมทิวทัศน์ ที่อยู่ด้านนอก แล้วก็การดีไซน์พื้นที่ในบ้าน คนในบ้านต้องสามารถสัมผัสทิวทัศน์ด้านนอกได้อย่างสะดวก แล้วก็สามารถออกไปสัมผัสบรรยากาศที่เป็น outdoor ได้อย่างสบายด้วยเนี่ย นี่ไง นี่คือความเป็นชักเคอิค่ะ อันนี้แล้วแต่นะว่าคุณจะจัดพื้นที่สวนภายในบริเวณบ้านตรงนี้ยังไง และนอกจากที่ห้อง dining จะได้ประโยชน์แล้ว ห้องนี้ก็ได้ประโยชน์ค่ะ เนี่ยคุณดูเห็นไหม ผนังเนี่ยแทบจะเป็นกระจกทั้งบานเลยทีเดียวแหละ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ห้องนี้ก็สามารถมองเห็นหยิบยืมวิวทิวทัศน์ที่อยู่ด้านนอกตรงนี้ได้อย่างสบายตา เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่าห้องนี้คือห้องอะไร นี่ค่ะ มาด้านนี้ นี่ค่ะ ห้องนี้จริงๆแล้วก็คือพื้นที่ของห้องนอนที่ 4 ที่อยู่ชั้นล่างนั่นเองสำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุก็สามารถจัดให้เป็นห้องนอนได้ หรือความอเนกประสงค์ของห้องนี้ ดูค่ะ สามารถจัดเป็นห้องพักผ่อนส่วนตัว อันนี้ลักษณะคล้ายๆกับ theater นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจอ โอ้ สามารถนอนดูหนังได้อย่างสบายเลย เนี่ย ด้านหน้าก็เป็นสวน ด้านหลังก็เป็นสวน เป็นพื้นที่พักผ่อนที่เป็นชาเคอิส่วนตัวของบ้านเรา หรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้นะ บรรยากาศดีมาก อ่ะ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นบ้าง นี่ค่ะ บริเวณจากโต๊ะอาหารอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ มีประตูกั้นไว้ให้แบบนี้นะคะกันกลิ่นและควันจากการปรุงอาหารเข้ามารบกวนพื้นที่ส่วนอื่นได้ดีเลย แล้วก็ในครัวเนี่ยกว้าง เห็นไหมคะ นี่คืองานตกแต่งชุดครัวที่ทำให้ดูเป็นไอเดียนะ เป็นรูปตัวยูได้กว้างๆเลย พื้นที่เนี่ย 2-3 คนเข้ามา cooking ช่วยกัน ก็ ไม่ได้คับแคบ แล้วก็ด้านหลัง มีหน้าต่างระบายอากาศ แล้วก็ประตูที่เชื่อมกับลานซักล้าง ซึ่งด้านนอกเนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์ปูนให้สำหรับอาจจะทำครัวแบบหนักหน่วง ต้มผัดแกงทอด เชิญด้านนอกได้ แล้วก็จะเป็นทางเดินสำหรับเข้าออกของแม่บ้านด้วย เพราะว่าห้องพักกับห้องน้ำของแม่บ้านก็จะอยู่ด้านหลังทางด้านนี้ นี่ไง อยู่ด้านนี้ค่ะ โอเคนะ เป็นสัดส่วนเลย ด้านในเป็นห้องน้ำนะคะ มา เราเข้าบ้านกัน ยังพื้นที่ชั้นล่างยังไม่หมดค่ะ ยังมีส่วนที่เป็นโถงบันไดมาดูกันค่ะ มาดูกันต่อค่ะ เดี๋ยวก่อนขึ้นไปชั้น2นะ ขอแวะ ตรงข้างบันไดนิดนึง เพราะว่าเขาทำเป็นลักษณะของทางเดินค่ะ ซึ่งก็จะมีส่วนที่เชื่อมมาจากโรงรถตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรก แล้วก็ด้านนี้ โอ้ พื้นที่ใต้บันได ทำห้องเก็บของไว้ให้ โอเคเลยอ่ะ ก็คือเป็นพื้นที่ของปลั๊กสวิตช์พวก main switch ต่างๆ อยู่ในห้องนี้นะคะ แล้วก็สุดด้านในก็คือห้องน้ำสำหรับชั้นล่าง ซึ่งทำออกมาได้ดีนะ มีทั้งส่วนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower แยกกันชัดเจนเลยทีเดียว ขึ้นไปดูบนชั้น2กันค่ะ โครงสร้างบันไดแข็งแรง แล้วก็ลูกตั้งลูกนอนขนาดระยะการก้าวเดินเนี่ย สบาย โอ้แล้วชอบชานพักเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นสี่เหลี่ยม เวลาเดินขึ้นลงเนี่ยปลอดภัย แล้วก็โอ้โหคุณดูสิ เนี่ยช่องแสงตรงโถงบันได กว้างมาก ทำให้แสงสว่างเข้ามาพื้นที่ภายในบ้าน ทั้งในส่วนของชั้น2 แล้วก็ชั้นล่างเลยทีเดียวแหละ นอกจาก3ห้องนอนกับ3ห้องน้ำที่มีในตัวทุกห้องแล้วเนี่ย ยังมีโถงกลางตรงนี้อีก คุณดูสิ น่าอยู่มาก ก็คือสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ข้างล่างแขกคุณพ่อคุณแม่มา ข้างบนลูกๆสนุกกันได้ต่อ ดูทีวีกันได้ต่อ ไม่ขาดตอนเลย แล้วก็บรรยากาศดีๆ ชอบจังเลย แสงธรรมชาติ แล้วก็มีระเบียงขนาดใหญ่ ตรงนี้ โอ้ ราวกันตกนี่เป็นกระจกนิรภัยนะคะ กระจก temper หนาปื๊ดเลยทีเดียวแหละ แข็งแรง มาดูต่อ มาดูต่อ ยังไม่หมด โซน Living Family Area แค่นั้นไม่พอค่ะ ด้านนี้มีอีก เนี่ยคุณดูสิ เป็นห้องพระก็ยังได้นะ วางโต๊ะหมู่บูชาสวยๆ ใหญ่ ๆ ได้เลย อย่างที่บอกนะคะ 3 ห้องนอน ทุกห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัว ด้านนี้เป็น Master Bedroom โอ้โห น่าอยู่มาก ต้องบอกว่านอกจากพื้นที่ในบ้านจะกว้างแล้วเนี่ย ไอเดียการตกแต่งของอนันดา Development ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ มีทั้งความ Luxury มีทั้งความหรูหรา น่าอยู่ แล้วก็การใช้ประโยชน์พื้นที่เนี่ย จริงๆแล้วห้องนี้เปิดโล่งเลยนะ อันนี้ทำให้ดูว่าสามารถกั้นสัดส่วนได้ ส่วนนอนวางเตียง king size มีตู้โชว์ มีชั้นวางทีวีปลายเตียง แล้วด้านนี้กั้นสัดส่วนให้เห็นว่าคุณสามารถทำห้องแต่งตัวเลย Walk-in closet แล้วก็แยกฝั่งได้เลยนะ his and her เช่นเดียวกับห้องน้ำของ Master Bedroom ที่กว้างทำเป็นเคาน์เตอร์ his and her ได้ด้วยเหมือนกัน นี่ไง โอ้โห เห็นไหมคะ อ่างล้างหน้าคู่นะ สุขภัณฑ์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นส่วนของ shower box แล้วก็ด้านนี้ bathtub ค่ะ full function จริงๆสำหรับห้องน้ำใน Master Bedroom มาดู ฝั่งโซนหลังบ้านบ้าง เขาจะแบ่งเป็น 2 ปีกค่ะ ห้องนอนที่ 2 ห้องนอนที่ 3 ซึ่งทั้ง 2 ห้องเนี่ย ขนาดห้องขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกัน มีห้องน้ำส่วนตัวเหมือนกัน แล้วอยากให้ดู คือทั้ง 2 ห้องเนี่ยอยู่สบายที่สุด เห็นไหมคะ วางเตียงใหญ่ได้ทั้ง 2 ห้อง โต๊ะข้างวางได้ มีหน้าต่าง 2 ด้านให้ความปลอดโปร่งกับการอยู่อาศัย ปลายเตียงจัดเตรียมปลั๊กสวิตช์ต่างๆเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อย สามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆ แล้วก็สามารถเพิ่มเติมในส่วนโต๊ะทำงานโต๊ะอ่านหนังสือสำหรับเด็กๆได้ด้วย คือทุกห้องเนี่ย มันอยู่สบายสำหรับการอยู่อาศัยที่เป็นส่วนตัวจริงๆอ้าวไม่เชื่อไปดูอีกห้องหนึ่งบรรยากาศแตกต่างกันไป แอริแจ้งวัฒนะ 14 วิภาวดีนะคะ เป็นโครงการบ้านแนวราบที่พัฒนาโดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำนะ นั่นก็คืออนันดา ดีเวลลอปเมนต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นมาตรฐานต่างๆ เรื่องของสภาพแวดล้อมภายในโครงการเนี่ยมันน่าอยู่ค่ะ คือเราเริ่มเห็นตั้งแต่ซุ้มทางเข้าโครงการแล้วล่ะ สวยงาม รปภ. กล้อง CCTV ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ภายในโครงการเห็นไหมคะ พื้นที่เปิดโล่ง พื้นที่สีเขียว มีต้นไม้สำหรับให้ร่มเงาสร้างความสดชื่น โอ้ มันน่าอยู่อ่ะ แล้วก็รวมถึงคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ค่ะ สระว่ายน้ำระบบเกลือ fitness room สนามเด็กเล่น สวนพักผ่อนที่เป็นพื้นที่สีเขียว เอาไว้ให้ลูกบ้านสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างสะดวกสบาย เพราะว่า โดยบ้านทั้งโครงการนะคะ มีเพียงแค่ 85 ยูนิตเท่านั้นคุณเอ้ย ได้ความเป็นส่วนตัวมาก ๆ มีให้เลือก 3 ขนาด 3 type ค่ะ S M แล้วก็ L โดยในส่วนของ S เนี่ยชื่อว่า iStyle ค่ะ ที่ดินเริ่มต้นประมาณ 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 220 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แล้วก็ถัดมาก็คือไซส์ M iCraft ที่เราเห็นกันไปนั่นเอง ที่ดินประมาณ 60 ตารางวาขึ้นไปนะคะ 240 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ซึ่งทั้ง 2 type นี้เขาจะมีห้องพักแม่บ้านกับห้องน้ำแยกเป็นสัดส่วนชัดเจนเลย แล้วก็แบบที่ 3 ไซส์ L Icon ค่ะ ที่ดินกว้างเลยแหละ ประมาณ 76 ตารางวาขึ้นไป 285 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ มีห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ที่จอดรถ 3 คัน และเรื่องสำคัญสุดท้ายในการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยก็คือ location ค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกแอริแจ้งวัฒนะ 14 วิภาวดี เขาอยู่ใจกลางของย่านแจ้งวัฒนะ เพราะฉะนั้นการเดินทางเนี่ยมันจะสะดวกสบายมาก ๆ คุณเลือกได้หลากหลายเส้นทางเลยค่ะ ถนนแจ้งวัฒนะมาซอย 10 ก็ได้ ซอย 12 ก็ได้ ซอย 14 ก็ได้ ถนนโลคัลโรดนะคะ ถนนวิภาวดีรังสิต รวมถึงสรงประภาดอนเมืองก็ยังได้ เนี่ยเห็นไหม และนอกจากนี้ระบบโครงข่ายคมนาคมในย่านนี้นะคะ โอ้โห เพียบพร้อมค่ะ ทางด่วนเนี่ย2สายนะ ดอนเมืองโทลล์เวย์แล้วก็ทางด่วนขั้นที่ 2 รถไฟฟ้าอีก 2 เส้นทางกำลังก่อสร้างจะเสร็จเร็วๆนี้ไม่ว่าจะเป็นสายสีชมพูนะคะ บนถนนแจ้งวัฒนะ สายสีแดงบนถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยเห็นไหมเรื่องของโครงข่ายคมนาคมเนี่ยหายห่วง เพราะว่าอะไร เพราะว่าแจ้งวัฒนะคือ The New District ค่ะ เป็นพื้นที่ New CBD แห่งใหม่อีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์รวมทุกอย่างเลยทีเดียว ศูนย์ราชการขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ ศูนย์แสดงสินค้าขนาดใหญ่ก็อยู่ตรงนี้ หนึ่งในสนามบินหลักของประเทศสนามบินดอนเมือง ก็อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยตามมาอีกเพียบเลยค่ะ ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะ มีเกือบครบทุกยี่ห้อแหละ แล้วก็โรงเรียนดีๆ โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ บริการต่างๆ เพียบพร้อมไปหมด นี่คือความน่าสนใจ บ้านก็เป็นแบรนด์เนม ทำเล location เลิศมากๆ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยเนี่ยมันครบ อนาคตระยะยาวค่ะ การลงทุนสำหรับการซื้อบ้านที่นี่คุ้มค่าอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าดูคลิปวิดีโอแล้วชอบนะคะ คุณเข้ามาดูสถานที่จริงในโครงการได้เลย สวยงามน่าอยู่อย่างแน่นอน แอริแจ้งวัฒนะ 14 วิภาวดี ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ